สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพบกับ ซั่วไก่พี่น้องซั่วไก่ซั่วไก่แซ่บๆกินข้าวแล้วไปทำงานกันจ้าพี่น้องมามามา อื้อข้าวเหนียวหนึ่งมาใหม่ๆเมนูนี้ได้ซดน้ำอยู่ อืม นัว หอมผักแพรวขนาด ไก่ตัวหนึ่งเลยพี่น้อง อะไรสักเนี่ย แซ่บ หอมแซ่บ แหวนเพชรนั่งขามแซ่บบ่แซ่บแล้วเนาะ อืม อืม บักถั่วหวานหวานเลย บักถั่ว หวาน อัน ซื้อร้านอันขายของอีสานหวานนะประเด็นเขาจะว่า แม่ปลูกอ๋อแต่บ้านนอกว่ามันบักถั่วตลาด เบิ่งกระแดงว่ามันออกเขียวๆมันออกขาวๆนะ น้ำตลาดกันเขียวๆแข็งๆ เปล่า ยันบริขาย อืม นี่อัน แหวนเพชรนั่งมาท่านความ อาบน้ำเขาก็แล้ว ปลุกแล้วเศร้าไปละปลุกแล้วก็พอหุ้มคุ้มหัวเซอะ อืม มันมีกางเกงที่เธอสั่งอ่ะตัวนึง มันก็ไม่ต้องนะใส่ไม้แขวนพับวางไว้ข้างล่างเลย ผักมาหลายอยู่มั้ยเนี่ยเอามาแบบแตกแยกมาไผ่มามัน มันใส่ไปได้ วันนี้เราจะไปกินข้าวแม่ไปได้เปิดเด้ อืม อืม เข้ากันขนาดพี่น้องข้าวเหนียวเนื้อฮ้อนๆ อันนี้นี่ ไม่แน่ใจว่าอาหารภาคเหนือหรือเปล่านะ ที่คล้ายๆลาบไก่ เครื่องปรุงเดียวกันเลย แต่เปลี่ยนเป็นไก่ฉีกกันเถอะ อืม อืม แกกระดูกเอาเบิด <laughs> เขาเป็นก้อน หนึ่งเต้ ข้าวเหนียวดำหนึ่งเต้ข้าวเหนียวขาว คักขนาด เมนูนี่บ่คุยเลย เมนูนี่สดเอา โอ้เจ็ดโมงครึ่งแล้วตอน ตายแล้วตายแล้วกำลังแสบเลย ฝากกินฝากไปก็พี่น้อง ไปเฟซไปเลย รถติด ปัจจุบันไปยังก็รถติด เออไปรถยังก็รถติดไปเลยไปมอไซค์อะมอไซค์ก็ติดเถื่อน อืม ใส่บักทั่ว ทั้งกรอบทั้งหวาน ข้าวติดมือ ไปจ้ะพี่น้องคำสุดท้าย ก่อนจากกัน สดคำยังไงกันนะ มันจะเบิดก้อนแหวนเพชรไปเนี่ย อืม อืม เมนูนี้ก็เพิ่ง เพิ่งเคยกินครั้งแรก อืม ไปจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปเฮ็ดงานก่อน อืมยังเป็ดเขียว สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายทั้งเขาตีมือนี่แหละ อืมจะข้ามมานะแซ่บ อืม